เนี่ยช่วยเซ็นให้หน่อยได้ไหมเพราะว่าเขาอะไม่ได้อยากสมัครงานหรอกแต่อยากได้ลายเซ็นจะได้ไปขอสวัสดิการรัฐได้
การมีเพื่อนที่ดีสำหรับผมก็คงเป็นคนที่จริงใจต่อกัน
ครับเพื่อนที่ดีก็เหมือนดวงดาวเหมือนแบบบางทีเราอาจจะมองไม่เห็นเขาในสายตาแต่ว่าจริงๆเขาก็ยังเหมือนกับอยู่กับเรานั่นแหละ
Dot Talks จุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง เพื่อนสนิทเนี่ยครับต่อให้นานๆเจอกันทียังไงก็สนิทกันครับหรือว่าต่อให้เราไม่พูดเพราะต่อกันเลยยังไงก็สนิทกันเช่นเดียวกันนะฮะ อี พี นี้เนี่ยผมจะมาทุกคนนะครับชวนคุยเกี่ยวกับหนังเรื่อง The Intouchable ครับเป็นหนังที่คุณวิทย์เนี่ยหยิบยกขึ้นมาเล่าไว้ในหนังสือวันนี้เธอขอบคุณตัวเองแล้วหรือยังฮะอยู่ในบทที่มีชื่อว่ามิตรภาพคือการกระทำไม่ใช่คำพูดครับผมทีนี้ผมอยากให้คุณวิทย์เนี่ยเล่าเรื่องหนังเรื่องนี้หน่อยครับว่ามันเป็นยังไงมันเป็นใครเกี่ยวกับอะไรอะไรเงี้ยเพราะว่าผมเองเนี่ยก็แทบว่ายังไม่เคยดูเรื่องนี้ด้วยซ้ำอะไรเงี้ย
ครับ ก็คือหนังเรื่องนี้นี่เขาจะสร้างมาจากได้รับแรงบันดาลใจจากชีวิตจริงครับมันจะเป็นเรื่องของมหาเศรษฐีคนหนึ่งครับชื่อว่าฟิลิปก็คือในเรื่องเนี่ยเขาจะเป็นคนที่เป็นอัมพาตทั้งตัวเลยก็คือขยับได้แต่หัวอย่างเดียว
อืม อืม
แล้วเขาก็เหมือนกับว่าเขาก็เหมือนกับ suffer แล้วก็ก็มันคล้ายๆเอาแต่ใจตัวเองเนี่ยครับเหมือนผู้ดูแลก็จะทนไม่ค่อยไหวแล้ววันหนึงเขาก็ต้องสมัครรับสมัครผู้ดูแลใหม่ใช่ไหมครับ
อืมครับ
ทีเนี้ยก็มีคนมาต่อแถวยาวเฟื่อยเลยเพื่อมาสมัครแต่ละคนนี่ก็คือโปรไฟล์ดีมากบอกผมจบที่โน่นมาผมฝึกพยาบาลที่นี่มาแล้วบางคนก็แบบว่าเนี่ยผมรู้สึกเห็นอกเห็นใจคนพิการมากเลยแล้วอยู่ดีก็มีผู้ชายคนหนึ่งชื่อดริสคล้ายๆเป็นคนผิวสีอะเขาก็เดินแซงคิวทุกคนนะ
อ่า ครับ อืม
<laughs> เหมือนคนอื่นเขาต่อแถวกันอยู่เขาก็เดินแซงคิวมาแล้วก็บอกว่าเนี่ยช่วยเซ็นให้หน่อยได้ไหมเพราะว่าเขาอะไม่ได้อยากสมัครงานหรอกแต่อยากได้ลายเซ็นจะได้ไปขอสวัสดิการรัฐได้ก็คือ
เออ
ก็คือพูดตรงๆเลยว่าไม่อยากมาสมัครงาน
อืมก็คือปกติแล้วเนี่ยคนส่วนใหญ่คือจะมาสมัครงานก็ต้องแบบเตรียมตัวตัวเองให้ดีรู้และศึกษาประวัติแล้วว่าคนนี้เป็นยัง่ไงต้องการอะไรอยากได้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับเราก็ต้องเหมือนว่าเฟกก่อน
ใช่ครับ ใช ใช่ใช่ใช่ก็ต้องมีรีซูเม่แล้วก็ต้องแบบเออมีสร้างภาพสร้างอะไรอย่างเงี้ย
ทำให้มันรู้สึกว่า เออเราเราก็ต้องแบบ ดูเป็นคนรักคนพิการนะเพราะคนจ้างเราก็ต้องเป็นคนพิการอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับแต่ชื่อใครชื่ออะไรนะดริส
ใช่ครับ ดริสดริสครับ
ดริสมาถึงก็คือมาถึงแซงเลย
ครับ
พูดจาเลยไม่เอาขอแค่ลายเซ็นเดี๋ยวจะไปขอสวัสดิการรัฐแค่นั้นพอ
ไม่แล้วที่ที่สำคัญคือตอนกลับเนี่ยดริสแอบขโมยของ
ฮะ
<laughs> แอบขโมยของมาชิ้นนึงแต่ว่าเหมือนฟิลิปก็รู้แต่ว่าเขาก็ไม่ได้ว่า
แล้วประเด็นคือหลังจากนั้นคือฟิลิปเลือกดิสเหรอครับ
ใช่
อ๋อ
ใช่ครับก็คือดริสก็งงเอ๊ะทำไมเลือก
เออนั่นเลยแล้วแล้วมันเป็นไงต่อครับถ้าสมมติว่าพอเขาเลือกอยู่ดีเขาก็เลือกเลยเหรอครับหรือว่า
ใช่ เขาเลือกเลยครับว่าติดต่อมาไม่ตอนแรกเขาไอ้นี่ก่อนเหมือนกับว่าคล้ายๆว่าเขาบอกว่าเนี่ยเขาอยากเซ็นให้แต่เขาเซ็นไม่ได้เขาเป็นคนพิการ
อ๋อ
เขาบอกว่าเดี๋ยว
อ๋อ
เดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาอีกทีแล้วกันอะไรเงี้ย
อืม
พอกลับมาอีกทีปรากฏว่าอ่ะเขารับเขาทำงานเฉยแล้วก็อ่ะก็ดีเหมือนกันก็ทำงานเลยก็ก็ดีเหมือนกัน
อืมคือด้วยความที่ว่าเขาเข้าไปแบบว่าเขาไม่ได้อยากทำงานแล้วเขาเป็นยังไงบ้างครับหมายถึงว่าการทำ
ใช่ เขาก็ทำแบบ จริงๆก็ทุลักทุเลแต่ว่า <laughs> เขาก็แบบเขาก็ดูแลไม่ค่อยเป็นแต่ก็พยายามเรียนรู้ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมเหมือนว่าเขาก็มีกิจกรรมทำร่วมกัน
ใช่
อืมอย่างเช่นคือปกติแล้วฟิลิปก็คือด้วยความที่ว่าโอเคเขาเป็นคนพิการใช่ไหมครับ
อ่าใช่ ใช่ครับ
ส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะนอนอยู่เฉยๆแล้วอย่างนี้ถ้าดริสดริสมาแล้วเนี่ยดริสเขา
ใช่ ริสริส
treat เขายังไงครับเหมือนว่าก็ปล่อยให้นอนงั้นเฉยๆอย่างเงี้ยเหรอครับหรือว่า
เขาก็ไม่ครับเขาเขาก็พา พาไปเดินเล่นพาไปพาไปซิ่งรถเลย
เพราะ
<laughs> เหมือนกับว่าฟิลิปเนี่ยเขาจะมีรถรถสปอร์ตรถดีๆเยอะมากเลยแต่เขาไม่มีโอกาสได้ขับเขาบอกอ่ะทำไม you ไม่ขับเขาบอกอ่ะขับยังไงเขาบอกอ่ะฉันขับให้เองแล้วก็พาไปซิ่งแล้วก็ไปจีบสาวไปอะไรเงี้ยมันคล้ายๆฟิลิปเนี่ยเขาจะแอบชอบผู้หญิงคนหนึ่ง
อืม อืมครับ
แล้วคล้ายๆว่าแบบคล้ายๆเป็น pen friend อย่างเงี้ยครับก็เหมือนกับว่า
อืม
นั่งมัวแต่เขียนแบบ บทกวีหากัน
อ่าอ่าอ่า
<laughs> ดิชก็บอกว่าสไตล์ดิชก็บอกโอ๊ยมัวแต่เขียนบทกวีหากันแล้วเมื่อไหร่จะจีบติดสักทีก็เลยบอกจัดแจงนัดแนะอะไรให้เรียบร้อยว่าเออเนี่ยมาเจอกันดีกว่าอะไรเงี้ย
อืม ในเรื่องนี่คือมันมี conflict อะไรเพิ่มเติมไหมครับอย่างเช่นแบบ ตัวดริสเองเนี่ยด้วยความที่ว่าดริสเองก็เป็นคนที่ไม่ได้อยากทำงานอยู่แล้ว
ใช
แต่พ่อเข้าไปต้องทำงานเนี้ยมันมีแบบอยากจะออกมาบ้างไหมหรือว่าอยากจะยังไงไหมครับ
conflict จริงๆจะเป็นเรื่องอันนี้มากกว่าครับเหมือนจะมีคนรอบตัวฟิลิปเนี่ยที่ไม่ค่อยเห็นด้วยที่เขารับดริสเข้ามาทำงานก็บอกว่าเนี่ย รู้ไหมว่าคนนี้เขาเคยติดคุกมาก่อนนะอะไรเงี้ย
อื
แต่ฟิลิปก็รู้สึกว่าไม่ก็เชื่อคล้ายๆเชื่อใน
ม
sense ตัวเองว่าเนี่ย คนนี้ดีเขาติดคุกมาก่อนอะไรเงี้ย
อืมคือผมมองว่าจริงๆแล้ว เรา ดูคนที่แบบตรงๆมันน่าจะดีกว่าไม่ต้องรู้ว่าลึกๆแล้วเขาคิดอะไรอย่างเงี้ยนะหรือว่าคิดอะไรทำแบบนั้น
ใช่ ใช่ใช่ อ่าอ่าเหมือนกับว่าคล้ายๆเออเหมือนกับว่าเราก็รู้ว่าเออคนนี้เขาเขาคิดอะไรก็จะพูดออกมามันไม่ใช่ว่าแบบ
อืม
มันไม่ใช่ว่าเราต้องตีความเอ๊ะจริงๆเขาเขาคิดอะไรอยู่อะไรเงี้ย
เรื่องเนี้ยมันดันอยู่ใน บทหนึ่งในหนังสือของคุณวิทย์เนี่ยครับ
ครับผม
อะไรที่มันถึงกลายเป็นว่ามิตรภาพคือ การกระทำไม่ใช่คำพูดครับ
ก็จริงๆคือ ถ้าเกิดดูตามเรื่องดิสก็จะเป็นคนปากเสียมาก
อ่าฮะ
แต่ว่าเหมือนกับว่าจริงๆแล้วเขาห่วงคล้ายๆห่วงฟิลิปมากเหมือนกับว่า เวลา ฟิลิปเนี่ยบางทีเขาจะไม่สบายนะฮะเหมือนกับบางทีเขาก็คล้ายๆเพ้อตอนกลางคืนอะไรเงี้ยเขาก็มาคอยช่วยดูแลช่วยอะไรเงี้ย
ครับ อื ม
เหมือนจริงๆเขาดูเหมือนทำหาไม่ก็สนใจแต่จริงๆเขาเป็นคนแบบ
อืม
take care มาก
อื
แล้วเหมือนกับมันจะมี
ม
ตอนนึงเหมือนกับว่าดริสเขาต้องออกต้องลาออกไปด้วยเหตุผลส่วนตัวเงี้ยครับ
ครับ
แต่พอว่ารู้ว่าฟิลิปอ่ะเขาอาการไม่ค่อยดีเขาก็รีบกลับมา
อื
ช่วยก็คือสองคนนี้จริงๆเขาจะห่วงห่วงใยกันนะครับ
ม
แล้วเหมือนกับฟิลิปเอดริสเองเนี่ยพอมาอยู่บ้านเนี้ยเหมือนกับเขาก็ได้เรียนรู้พวกคล้ายๆกับว่า ศิลปะงานศิลปะการวาดรูปอะไรเงี้ยเหมือนต่างคนก็ต่างได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันและอย่างแบบ
อื ม
คืออย่างอย่างฟิลิปเนี่ยเขาจะชอบเพลงคลาสสิกใช่ไหม
ครับ
แต่ดริสเนี่ยก็จะเป็นแนวแบบชอบเพลงฟังก์เพลงแดนซ์อะไรเงี้ยก็เหมือนกับว่า
อ่า
แลกเปลี่ยน ดนตรีกันอะไร
อืม เหมือนแบบคนที่ต่างกันสุดขั้วมาเจอกันจึงก็เลยกลายเป็นว่าสนิทกันไปโดยปริยาย
ใช่ ใช่ครับ ครับ ใช่
อ๋อ
ครับ
มันก็เลยกลายเป็นบทหนึ่งในหนังสือใช่ไหมครับว่าที่บอกว่ามิตรภาพคือการกระทำมากกว่าเราไม่จำเป็นจะต้องพูดกันเลยด้วยซ้ำอืมครับแล้วทีนี้ประเด็นคือสำหรับคุณวิทย์นะครับรู้สึกว่าเพื่อนที่ดีสำหรับคุณวิทย์เนี่ยมันมีความหมายว่ายังไงครับ
ครับผม ใช่ ครับ ผมว่าก็อาจจะคล้ายๆเรื่องนี้นะครับ เหมือนเป็นเพื่อนที่คล้ายๆว่าจริงใจกับเรา ที่สำคัญก็คือคล้ายๆว่าเขาหวังดีกับเราครับ
อืม อืม
คือเขาอาจจะไม่ไม่ได้พูดจาดีกับเรา <laughs> แต่เราก็รู้สึกได้ว่าเขาหวังดีกับเราเนี่ยครับ
อืม
ซึ่งตรงนี้มันก็จะมีจุดคล้ายๆว่ามันจะมีเส้นบางๆครับ มันจะมีเพื่อนบางประเภทที่เหมือนกับเพื่อน toxic เนี่ยเขาก็พูดไม่ดีกับเราเหมือนกัน แต่ว่ามันจะเป็นการพูดไม่ดีที่มันแบบมันคล้ายๆบั่นทอนตัวตนของเราเนี่ยครับ
อ่า
มันก็เอ้ยนายนี่มันไม่ได้เรื่องเลยนายมันแย่อะไรเงี้ย แต่ว่าเหมือนคล้ายๆถ้าเกิดเป็นเพื่อนที่ดีเนี่ยมันจะต่างเลยถ้าเกิดเขาต้องใช้คำว่า
มันต้อง support ซึ่งกันและกัน
ใช่มันจะเป็นคล้ายๆว่า constructive criticism ครับเหมือนกับว่าเป็นการวิจารณ์ในเชิงสร้างสรรค์นะเหมือนกับว่าอ่ะตรงเนี้ยทำไม่ดีนะ ควรจะลองดูอย่างนี้ไหมอะไรเงี้ย
อืม
ลองทำอย่างนี้ไหมหรือว่าอันเนี้ยลองกล้าทำอย่างนี้มากกว่าไหมหรือว่าอย่างอย่างที่เรื่อง Riz เนี่ย เรื่องที่ฟิลิปเขาพยายามจะจีบผู้หญิงเขาบอกอ่ะนี่มันจีบอย่างนี้เมื่อไหร่จะติดลองติดต่อคุยกันเลยดีกว่าอะไรเงี้ย
อื
แต่ถ้าเกิดสมมติเราเป็นเพื่อน
ม
toxic สมมติเป็นเพื่อน toxic สมมติในกรณีถ้าเจอคน toxic ก็บอกว่าโอ้ยคนพิการอย่างคุณอ่ะไม่มีทางที่จะมีความรักดีๆได้หรอกอะไรเงี้ย มันก็จะมีเส้นบางๆที่แบบว่า
อ่า
ของการพูดจาไม่ดีที่ที่จริงๆแล้วเขาจริงใจกับเราเพราะการพูดจาไม่ดีที่มัน toxic ครับ
อื
ครับ
มแต่ผมแอบชอบดริสนะครับตรงที่แบบ
ครับ
รู้สึกว่าการที่จะเข้าหาใครสักคนหนึ่งหรือการที่จะมีคนเข้าหาเราเงี้ย
ครับ
คือบอกจุดประสงค์มาเลยดีกว่า
<chuckles>
<laughs> แบบคือไม่ต้องมาอ้อมมาว่าแบบว่าอ๋อโอเคอยากจะทำนะเพื่อที่จะไปทำอะไรคือบอกมาเลย
ใช่ใช่ ใช่
ถ้าเรารับได้เราก็รับได้เลยตั้งแต่ทีแรกถูกใช่ไหมฮะไม่ต้องมาแบบมาคิดว่าในมือเนี่ยถือมีดอยู่ข้างหลังหรือเปล่าหรืออะไรอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับผมรู้สึกผมเลยรู้สึกว่าถ้าเพื่อนที่ดีสำหรับคุณวิทย์คือคนที่คอยพูดจาดีๆ
ครับ ใช่ ใช่ใช่ครับ ครับ
support กันทำให้หรือว่าให้คำแนะนำอะไรที่ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นอะไรเงี้ยสำหรับผมรู้สึกว่าการมีเพื่อนที่ดีสำหรับผมก็คงเป็นคนที่จริงใจต่อกัน
ใช่ ครับผม
คือมีอะไรคงพูดกันตรงๆพูดกันเลยดีกว่าอะไรเงี้ย
ไม่ต้องไม่เหมือนไม่ต้องใส่หน้ากากนะแบบว่าจะพูดอะไรก็อ่ะพูดเลยแบบ
อ่าใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
ชอบอันนี้ไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ผมว่านั่นก็คงดีครับ
ครับผม ครับ
คือผมแอบเห็นอีกนิดนึงในหนังสือของคุณวิทย์ครับเขียนไว้ว่าเพื่อนที่ดีเนี่ยก็เหมือนดวงดาวทำไมคุณวิทย์ถึงเปรียบเทียบว่าเพื่อนที่ดีคือดวงดาวอะครับ
อ๋อ อันนี้มันจะมาจากหนังเรื่อง Ralph Breaks the Internet นะครับ
อืมฮะ
มันจะเป็นภาคต่อของหนังเรื่อง Wreck-It Ralph คือเรื่องนี้มันจะมีมันจะเป็นเรื่องเรื่องในเกมในวิดีโอเกมใช่ไหมครับมันจะมีตัวละครตัวหนึ่งคือ
ครับ
Ralph เนี่ยคล้ายๆเป็นตัวร้ายในเกมเกมหนึ่งแล้ววานเนโลปี้เนี่ยก็จะเป็นผู้หญิงจากอีกเกมเกมหนึ่งแล้วก็ทั้งสองคนก็กลายมาเป็นเพื่อนกัน
อื
แต่ในภาคที่สองเนี่ยเหมือนกับคล้ายๆว่าวานเนโลปี้เนี่ยเขาไม่อยากจะอยู่ในเกมมันตอนแรกทุกคนอาจจะอยู่ในเขาเรียกว่าเกม
ม
arcade นะครับเหมือนกับ
ฮะครับ
เหมือนกับสมัยก่อนมันจะมีตู้เกมอะตู้เกมง่ายๆแต่
อะฮะ
วานิโลปี้เขาอยู่ดีวันพอเขาได้เข้าไปอินเทอร์เน็ตเขาก็บอกว่าเออเขาไม่อยากจะอยู่ในเกม arcade แล้วเขาอยากจะอยู่โลกออนไลน์แล้วอยากจะไปอยากจะไปอยู่ในเกมรถแข่งอะไรเงี้ยตอนแรกราฟเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าโอ๊ยไม่อยากให้เพื่อนไปไหนเลยอะไรเงี้ย
อืม
ก็เลยคล้ายๆว่าแบบมันก็เลยเกิดปัญหาว่าเขา ดึงเพื่อนเอาไว้เงี้ยแต่ตอนหลังเขาก็อ๋อจริงๆ
อืม
ความฝันของเพื่อนมันเป็นอย่างนี้นะเขาก็เลยเออให้เขาไปดีกว่าถึงแม้ว่าสองคนจะต้องห่างกันนะแต่ว่าความเป็นเพื่อนมันไม่หายไปหรอกอะไรเงี้ยครับ
อื
อืม
ม
อารมณ์เหมือนสมมติถ้าเกิดเปรียบเทียบในชีวิตง่ายเหมือนอะสมมติว่าเพื่อนคนหนึ่งจะไปเรียนเมืองนอกอะไรเงี้ย
ครับ
เราจะแบบไปบอกว่าเฮ้ยอย่าเรียนเลยไม่ดีหรอกอะไรเงี้ยก็ต้องปล่อยให้เขาไปเรียนแต่ว่าก็ใช่ว่าเขาไปเรียนเมืองนอกหรือทำงานเมืองนอกแล้วเราจะ
ไม่ได้ติดต่อกันอืม
ห่างเหินกันอะไรเงี้ยครับผม
คือคำว่าดวงดาว ผมไม่มั่นใจว่าผมเข้าใจถูกไหมแต่สำหรับคุณวิทย์คำว่าดวงดาวอาจจะหมายถึงว่าการปล่อยให้เพื่อนของเราหรือความปรารถนาดีของเราส่งไปหาเพื่อนให้เพื่อนเฉิดฉายเหมือนดวงดาวอะ
ครับผม ด้วยครับ
ดีซะกว่า
แล้วก็เหมือนกับว่ามันคล้ายๆอย่างนี้นะครับเหมือนกับว่า เวลาตอนกลางวันเนี่ย ฟ้าสว่างเราจะไม่เห็นดวงดาวแต่ว่าจริงๆแล้วดวงดาวก็อยู่ที่นั่นแหละเราแค่มองไม่เห็นก็เลยเหมือนกับว่าอ๋อ
ครับ อ๋อ
เพื่อนที่ดีก็เหมือนดวงดาวเหมือนแบบ บางทีเราอาจจะมองไม่เห็นเขา ในสายตาแต่ว่าจริงๆเขาก็ยังเหมือนกับอยู่กับเรานั่นแหละ
อืมคือยังไงเขาก็ยังอยู่ตรงนั้นแหละ
ครับ ครับผม
ถึงแม้ว่าไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม แค่ยกหูก็คือเขาก็ยังอยู่ตรงนั้นอื
ครับ อาใช่ครับ
ม ดีจังเลยครับ แล้วอย่างงี้ ในชีวิตของคุณวิทย์อะครับ เจอดวงดาวหรือยังครับ เจอเพื่อนที่เป็นเปรียบเสมือนดวงดาวดวงนั้นหรือยังครับผม
ก็มีหลายคนเหมือนกัน <chuckles>
อื ม
ก็อย่าง ก็จะมีเพื่อนสนิทคนหนึ่งที่รู้จักกันตั้งแต่ปห้าเลยครับ <chuckles> ตอนนี้ก็ยังแบบอ่ะจากปห้ามาถึงตอนนี้มันก็มีจุดที่แบบอ่ะเดี๋ยวเขาก็ไปทำโน่นแล้วก็มาทำนี่
โอ้โฮ
บางทีเขาก็ไปทำไปเรียนต่อต่างประเทศหรืออะไรเงี้ยไม่ได้เจอกันแต่ว่าทุกครั้งที่กลับมาเจอกันก็เหมือนก็ยัง connect เหมือนเดิมไม่ ไม่ต่างจากตอนที่อยู่ปห้าอะไรเงี้ย
อืม อืมโอ้ดีจังเลยครับคือจริงๆ
ครับผม ครับผม
มันคือการที่ถ้าคนที่มาสนิทกันเนี่ย ต่อให้หายไปกี่ปีกลับมาเจอกัน
ใช
มันจะไม่มีความรู้สึกอึดอัดหรืออะไรต่อกันเลยนะครับ
่
มันจะแบบ
ครับ
คือมันเหมือนว่า มันเหมือนเวลามันต่อกันเลย โดยที่ไม่ได้
ใช่ใช่ๆ
ช่วงเวลาเหล่านั้นมันไม่ได้ มันไม่ได้หายไปไหนเลยอย่างเงี้ยนะครับโอ้โห
ใช่ครับ
ดีมากๆเลยครับผม
ครับ
ซึ่ง ผมกำลังนั่งนึกอยู่ ระหว่างที่ฟังผมกำลังนึกว่า เอ๊ะ ผมมีไหมนะ
<chuckles> น่าจะมีบ้าง <chuckles>
<laughs> ใช่ ผมเชื่อว่าทุกคนก็ต้องมีครับ
ครับ
ไม่ อย่างน้อยก็ต้องมีหนึ่งคน ทุกคนใช่ไหมครับ
ครับ
แน่นอนครับ การที่เราได้เจอเพื่อนที่ดีสักคนหนึ่งเนี่ย ถือว่าเป็นเรื่องที่โชคดีแบบสุดๆเลยนะครับ ถ้าวันนี้เนี่ยคุณนึกถึงว่าคุณได้เจอเพื่อนคนนั้นแล้วเนี่ย อย่าลืมรักษาเขาไว้ให้ดีที่สุดนะครับ สวัสดีครับ Dot Talks จุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง